นี่มันไม่ธรรมดาเลยครับ กับ 4.9 คะแนนรีวิวใจกลางสยาม และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนาน ที่มาฟิวชั่นกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นชื่อดัง กลายมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทั้งอร่อยและคุ้มค่า มาสยามไม่กินร้านนี้คือพลาดอย่างแรงเลยครับ และวันนี้จะพามาติดบัตรที่ร้านเสือโหย ท่าสยาม คือเราตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวในตำนานของร้านท่าสยาม เลยได้รู้ว่าตอนนี้เขาฟิวชั่นกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นขั้นเทพอย่างร้านเสือโหยเนื้อตุ๋นที่เราติดใจแถวคลองสี่ที่มาเสิร์ฟความแซ่บถึงใจกลางสยามมาครบทุกเมนูแบบโคตรน่ากิน ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของเขาคือโคตรดี เสิร์ฟมาแบบจานเบิ่มๆ top มาด้วยชิ้นสดเปื่อยแบบเน้นๆ และมีจุดเด่นคือน้ำซุปที่มีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดแบบครบรสเป็นความแซ่บที่หากินได้ยากในสยาม นอกจากนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูในตำนานของท่าสยามก็ยังมีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเครื่องที่จัดเต็ม ที่สำคัญคือให้มาแบบชามอย่างใหญ่แถมตัวก๋วยเตี๋ยวมีความอร่อยเจ้มจนแบบไม่ต้องปรุง เป็นการฟิวชั่นที่โคตรจะปังใดๆคือพวกเนื้อลวกจิ้มต่างๆของเขาคือดีมากครับ กินกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษเนี่ยสวรรค์ชัดๆเลย และห้ามพลาดเลยครับกับพวกเมนูลูกชิ้นปิ้ง ซึ่งเลือกได้ว่าจะเอาลูกชิ้นเนื้อหรือลูกชิ้นหมู บอกเลยว่ากินกับน้ำจิ้มคือดีงามสุดๆ แถมเขายังมีพวกเมนูข้าวอย่างข้าวหน้าเนื้อใจเสือ เป็นข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นย่างซอสแบบจุยซี่ ตัวเนื้อจะมีความฉ่ำและหอม smoke อร่อยแบบนิพพานเลยครับต้องลอง บอกเลยว่าทั้งเด็ดทั้งแซ่บทั้งคุ้มขนาดเนี้ยใครมาสยามห้ามพลาดเลย